ชาวบ้านเตาไหของเฮานะครับ เมื่อนี้นะครับ มือบุญมืองาน บุญกฐินนะครับพี่น้องบุญกฐิน ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในงานกฐินของเฮานะครับ บ้านเตาไห ตำบลศรีฐานป่าติ้วยโสธรนะครับ บ้านนี้นะครับ บ้านนี้ ที่มีการปล่อยโคมนี่ครับ โคมใหญ่นะครับ โคมใหญ่ พี่น้องเคยเห็นบ่โคมใหญ่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับ ใหญ่ประมาณ สามเมตรสี่เมตร นะเดี๋ยวจักหน่อย กับพี่น้องถาเบิ้งนะครับอ่า โคมลมนะพี่น้อง พอเป็นโคมไฟหรือโคมลมเออ อ่าโคมไฟเนี่ยต้องปล่อยกลางคืนนะครับอ่า นี่เป็นโคมลม ใส่ลมเข้าไปแล้วก็ ปล่อยนะครับอยู่บ้านเต้าไหนะครับ บ้านเต้าไหตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจังหวัดของเฮานะครับอ่า บรรยากาศภายในงานกฐินนะครับในวัด บ้านเต้าไหนะครับกำลังปล่อยลมโคมลมนะครับอ่านี่นะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ หลังจากปล่อยโคมลมแล้วนะครับก็จะมีการแห่อ่าคณะกองเง้านะครับแห่กฐิน อ่าแห่กองกฐินนะครับ อ่ารอบบ้านเต้าไหของเฮานะครับอ่า อ่าโคมปกตินะครับจะเป็นโคมกระดาษนะพี่น้อง อ่าโคมกระดาษนี่เป็นโคมพลาสติกนะครับ โคมพลาสติก นะครับ ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดยโสธรของเฮาก็ว่าได้นะครับพี่น้อง เป็นโคมพลาสติกนะครับปกติเป็นโคมกระดาษนะพี่น้อง อ่า บรรยากาศที่บ้านเต้าไหนะครับอำเภอป่าติ้ว ตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับ ถ้าคนเขาว่าเต็มมันจะบ่ขึ้นนะครับ พี่น้อง เป็นโคมพลาสติกนะครับ โคมที่ใหญ่ที่สุด ก็ว่าได้นะครับ ปกติจะเป็นโคมกระดาษนะครับพี่น้อง โคมกระดาษโคมไฟนะครับ ปล่อยกลางคืนนะครับ อันนี้เป็นโคมลมนะครับ โคมลม ครับตอนนี้นะครับเอาควันเข่านะครับ อ่าควันเข่าให้เต็มก้อนนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศที่บ้านเต้าไหนะครับ กำลังปล่อยโคมลมนะครับพี่น้อง ประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ หลังจากปล่อยโคมแล้วนะครับจะมี คณะกองเหย้านะครับแห่อ้อมบ้านนะครับพี่น้องอ่า อ่าขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้อง
เอาลุ้นพี่น้องไปแล้วไปแล้ว นะครับโคมลอยไปแล้ว
ครับขึ้นไปแล้วนะครับยัง
โอ้ยสวยงามมากสวยงามมาก
สวยงามนะครับอ่า
ไปตามทิศทางที่เราต้องการด้วยนะครับเอาบังกะโพกแม่นเด็ก สวยงามครับสวยงามมากครับ ท่านใดสนใจติดต่อบ้านแม่สำรองครับนะครับในราคา